หน้าพระพระสงฆ์
ถ้าคนเดียวก็เรียกก็สอนแม่คนเดียว
แต่พอ
กินกินไอ้คมนั่นเหรอเดนั่นเหรอไอ้มันเหรอ
พอ บวชแล้วก็ ทิ้ง
ไอ้
บงนี่ทิ้งหมด
เป็นคนละคนเลย
ที่เป็นน้องกันเหรอ ไม่สนใจที่เขาหนังรถมาตัว
ท่านถูกดี
อ๋อ
บวชเป็นพระนานับถือ
แต่ตอนศึกกับเมา
มันดีเหรอเสียงเนี่ย อืม หลงหลงมัน
อาจารย์สุดเป็นคนศรีสะเกษ ต้องมาตายที่นี่
อืม
มันเป็นบ้านคนของเขา
น้ำตาเราอ่ะ
ก็มาอยู่ช่องแคตอนแรก
อยู่ช่องแค
มาจากศรีสะเกษไปอยู่ช่องแค
เขาชวน
แล้วก็
ออกจาก
มานี่
ใส่ไข่
ช่องแคก็
มันจะหมดแล้วแหละ
มาอยู่ จะหนังสง
ใครชวนใครเป็นคนไปชวนมาเนี่ย
ใครก็ไม่รู้ตอนนั้น
ถ่ายอย่างนี้สิเดี๋ยวถ่ายอย่างนั้นเดี๋ยวเละ
แหนมปิ้งหนุ่ม แหนมปิ้งหนุ่ม
ปาดออกมา
แหนมปิ้งหนุ่ม
ไปใช้ตู้เย็นมาแล้วถ่ายอย่างนี้
อาจารย์สุดก็มาอยู่นี่ก็อยู่จน
นะเดี๋ยวเละไม่กินนี่ไง
จนตายเลยเนาะ
รูปหล่อนั้นพอจะดูสักทีเหมือนคนเดิมไหม
อ๋อ อะไร
เขา พอไปในอสงฆ์ซะ ไม่ได้ดูเลย อาจารย์ตุพอยังรักกันนะ
นอกจากนี้กินแบบ ไม่ต้องล้างก็ได้ที่เปิด
ในใจ
งับไปหานะเหมือนน้องแอน
เป็นคนที่ ใจเย็นพูดช้า มีข้ออภัยเยอะ
งับเปิดเลยไม่ใช่
อาจารย์สุด
เนี่ยที่ทุกๆน่ะ
พูดจาเชื่อถือได้
เอาหวบเอานั่นน่ะเนาะ
ว่าได้ได้ว่าไปไปว่าอยู่อยู่
อืมถ้าใบพรุ่งนี้ไม่อร่อยตรงเนี้ยเนาะ
แต่ที่นี่
สุก สุกกระชิ้นมันแบบมันเหนียวสุกบลัง
ไอ้หามาตายที่นี่
ไม่ใช่ที่มันแตกเนี่ย
พอยังนึกว่าเอ๊ะ
ตอนนี้ใครเป็นเจ้าวาด
ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้คนก็ทอง
คนเขาทอง
เออ ให้มันบนใหม่ ที่เหมือนอย่างรับแบบภาษาเนาะเออมันเหมือนยางมันเหนียว
แล้วถนนเนี่ยถนนเนี่ยสร้างปีสองพันห้าร้อยเนี่ย
เห็นไหม
สมัยนั้นเขาใช้ไงสร้างยังไงอะใช้รถใช้คนใช้
รถแทรกเตอร์และ
ไม่ถึงต้น
ตลอดจมบุญแก้วนะ มีรถแทรกเตอร์
กากบาททำไมอ่ะ
หล่ำสมบูรณ์แก้ว
เออ
เนี่ย
เป็นคนสร้างถนนเส้นนี้
มีมีรถไถเดฟิน
ยังกินไม่หมดเลย
แล้วก็มีรถทำถนนที่มีแทรกเตอร์
อันนี้ของเรา เที่ยวไป
อืม
มีสลาม
เอาไป
เอามา
เป็นคนแรก
เอาไปเอาของเรามาแล้ว
โดนยิง
นี่
ฐานที่มาบุกเบิก
ไม่ใช่หมายถึงที่เราผสมที่บ้านนี่ไง
ที่ไม่ชอบใจก็ยิง
โอ้คน
เอามาจะยิงทำไมอ่ะ
เทออกไปเลยลูกแล้วก็ไปเอาน้ำล้างแล้วไปเอาน้ำน้ำฝนมาใส่ใส่ใหม่ไป
เอา ก็แม่ไปเอาที่เขา ก็ยังกันเรื่องแต่ลำเอาไปซะ
เททิ้งไปเลยแล้วเอาน้ำนี่ล้าง แล้วไปเอาน้ำฝนนี่นั้นอ่ะ
ชักโมโห
อ๋อ
โมโหก็ยิง
เมื่อวาน
คือที่ทำถนนเนี่ย
เออเออย่อม
เออ ไม่รู้ว่า
มันไปตักลง
หลายเรื่องขอบผู้ปกครอง
อ่า
ก็จะวางอาณาเขตก็จะทำถนน
เอาทิ้ง ไปล้างน้ำนี่นะ ไม่ดี
ไม่ชอบใจก็ ฆ่าเถอะ
ตายไหม
ไม่เป็นไม่ตาย
เททิ้งไปแล้วเราเอาน้ำมันราดราด
สมัยแสดงว่าสมัยก่อนนี้
น้ำกิน
อ่าเขาสร้างถนนก็เลยมันมันไปเจอที่คนโน้นที่คนนี้มั่ง
เดี๋ยวก็ไม่กินเดี๋ยวก็จะ
เออ
ก็เลยไม่ชอบใจ
อาบน้ำ
ให้ชอบใจก็ ไอ้หาฆ่าซะเถอะแน่ ทีนี้ก็
ไปมันมาล้างเทีย
โดนยิงตะดำ ไป
ความมืด
อยู่กรุงเทพแต่ก็วันนั้นนะก็ตั้งวันเนี้ย
ข้าวก็ไม่กินนะกิน ข้าวก็ไม่กิน
ไม่มาอีกเลย
อืม
เอ้า ขอย้ายตำแหน่งที่โดนยิงกันแล้ว
ต้มกินแล้วหนึ่งใบของ
อ๋อ
ก็จะ
พอแล้ว
สืบทับทิมทองมาแทนเงา
เออข้าวมันไม่เท่าไหร่
สืบทับทิมทองก็
ไม่หิว
ตะดำทำให้หมดถนนหนทาง
วัน มื้อบานละมื้อนี่
มีปกครองก็
เนาะ
ตัวทับทิมทองก็มาปกครองก็
มันละมื้อ
ไม่มีผลงานใดมาก
กินโปรตีนโปรตีน
ตาเดียมไอ้ตาดำก็ทำให้หมด ตาวุฒก็
อืมเสื้อ
มีนิดหน่อย
อันที่วาลันก่อน อืมต้น
แสดงว่า ถ้าไม่ได้ตะลำถนนเส้นนี้ก็ไม่มีเลยเนี่ย
ยังยังไม่มี
แสดงว่าตะลำนี่สร้างถนนเส้นนี้
ที่หลง ตักน้ำกิน
ดำ
เลยทีเนี่ย
เทใส่นิดนึงก่อนแล้วก็เททิ้งไปแล้วก็
ต้องไปอยู่โรงเรียน
ฮะ
ตักใส่
แกง จะใส่กะทิได้แกงไก่ใส่กัญชานะแต่เดี๋ยวไอ้
ลองอาบ แดงลงมาอุ๊บ
ตะดำแค่เข้าคนง่าย
อืม
รักพ่อจังตะดำ
ตะลำนี่เป็นคน
เห็นว่าพ่อเป็นเราจะ
ไปมันออกมาใหม่อ่ะ
ขุดถนนนะประกอบ
ปุ๊บขายแล้วโอ้ได้หลายร้อยแล้ว
มาบ้านเราพอไปขุดนั้นน่ะ
โล
ไอ้ถนนเดินมากอกอ่ะ
ขุดแล้วก็พวกยี
สี่สิบสองโลร้อยสามเนาะ
หิว หลุมละ
เนาะ
ทุกแปดบาท กว้างวายาววาลึกห้าสิบเซนแปดบาท
ไปไม่ทำมันเนาะ ไปคือสี่สิบสองวัน
ถนนเนินมะกอกอ่ะ
เนื้อใสเดินมาก่อน
อ๋อเขาจ้างไว้
พอมาได้
เอา
ขุดไง
ไปขุด
ไปล้างก่อนใช่ไหม
พอมาใหม่
หนูตักน้ำกินน่ะ
เขาจ้างไปขุดไง
ตักใส่ไปขันหนึ่งแล้วก็หนูก็เททิ้งไปในอ่าง
เขาจ้างไปขุด
ไม่ต้องล้างน้ำ
น้ำก่อน
เขาจ้าง
เปล่า
ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าตักราดๆไปแค่นั้นให้มันสะอาดจะก้น
ตาม หัวหน้าเขตตามที่ว่า
อืม
กระติกแล้วก็หนูก็ตักน้ำกิน
หัวหน้าเขตได้เรียกเบิกกิน วันนี้วันที่
อืม
เก้าวันนี้เอา
มัน
ในเรียบก่อน
อ่าหมู่นี้ไปขุดก่อน
นะ ทีนี้ก็ หมู่สิบ เป็นวันที่สิบเอ็ดเด้อ
อืม
ก็ต่อหมู
ใช้ใช้คนเป็นหมู่หมู่ไปขุดไว้ง่าย
ละ วันละเออเอา เอาหมูละวันละวันละวัน ขุดดินใส่ถนน
อืม
พอเป็นดาวมาก็ มาทำจริงจังอยากได้เงินตั้งแปดบาทนะหลุมหนึ่ง
หลุมหนึ่งอะนะ
เออกว้างวายาววาลึกห้าสิบเป็น มา
ได้เยอะจัดเลย
ขุด
ใช้คนขุดแล้วไงทำถนนนะ
ก็ไม่ต้องถึง
ใช้คนขุดก่อนไงทำถนนเหมือนนั้นนะ
โอ้ยคนขุดที่ไม่มีรถเกียร์
มันอบหรอก
เอาคนขุดก่อน
นี่มันล้นหนักของมันบาน
แต่เด็กเขาก็มีหน้า
นี่มัน
ผู้ปกครองก็ดีว่า
ชอบ
มา
เนี่ย
ได้ ลูกน้องตะเดียมที่หามาเนี่ยขุดดีจัง
ที่มันแน่น
นะ ชักพลอยดีด้วย ไม่ต้องไปตรวจไว
ขุดได้ตามเป๊ะๆไง
อืม ทีนี้ก็ เสร็จจากโรงเรียนมาก็ เขาทำถั่วลิสงไปถอน ถอนถั่ว ได้ครึ่งถังบ้าง หมูตะเดียมได้
ไอ้นั่นน่ะ
สองถังโอ้โหขยัน
เต่ากันนะ
เยอะจัดเลย
มันลงไปเต่ากับตามันหอมหันอย่า
ขยันจัด มันลกนะ
แป้งเนาะ
ลกเรือก็
อืม
ยาฉีดลงก้าง
ได้สองถังเอาจริงก็จังนะต้องได้สองถังนะ
มันอันตราย อันนี้มัน
เบิกนะไม่จะเม็ด
เต่าได้ละแป้ง
ผลสุดท้ายก็
มุดขึ้นได้
โอ้โหจึงรักพ่อว่าทำมันเก่ง
กูสมัยก่อนสองถังกันนิดเดียวเอง
เต่าขึ้นได้ตาก็ฟาง
โอ้ย วันหนึ่งนะมันลุกด้วย
เอาแป้งใส่หน่อยหนึ่ง
ถ้าเราอยากได้เงา
แป้ง น่ะ สปริงซองเนี่ยว่าขึ้นใส่นะ
อ๋อมันลกมันหา มันไม่ค่อยมี
กลางเดินมันอ่ะ ต้องหาไปเอาซอกขีดนะ รถไปหลังบ้านนั่นซอกขีด ใส่เป็นเดินไป
แล้วคนสมัยก่อนเขาทำมาหากินอะไรนอกจาก
บอกมันไปอยู่ที่ดินมันไปอยู่ที่ดิน
ปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดยังไม่มี
ยังไม่มีทำอะไรตอน
ไม่มีแต่ข้าว
ปลูกข้าวเอาแล้วข้าวเกวียนเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ข้าว เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งรู้หกบาท
เกวียนละหกบาทข้าว
ออกมาถึงแปดบาท
แล้วขึ้นมาเป็นแปดบาท
มาถึงแปดบาท งานเขานี่งาน งานเขานี่ยังโนดอยู่นะ
เขานิคมไหม
งานเขา
ไอ้เขา
พยุหะ
เขาพยหะอ่า
ยังโนดเข้าอยู่เลยเดือนสาม เดือนสามขึ้นสามค่ำเนี่ย
มันยืนได้
วันกระทิงวัน
แต่เหมือนละมันเจอนั่น
ไปเที่ยวงานเขาเดินนะ
เดินจากนี้ไป
เดินจากนี่
ไปที่ไป
ไปพยุหะ
ไปเที่ยว
ไปค้างคืนโน่นคนมันเยอะ
บ้าน
กลับก็ไม่ได้
เดินไป
ต้องรอแจ้งก่อน
เดินไปเฮ้ยตอนนั้นนะ
ตอนนี้ก็เหมือนกัน เป็นเคยแต่นอกจากเจ้าคนเดียวเหยียบ
โอ้เดินไปก็มี ไปนอนโน่นดูเสร็จแล้วก็ค่อยกลับ
เพราะว่าไปแล้วไปดินทาบ้าน
อ่า คือนอนตรงไหนก็ได้มีเพื่อนเยอะ
สอบนินทา
ไม่ต้องหาบ้านคนนะ ซื้อไม่ค่ากิน
จะไปอยู่อย่างไรเนาะมันก็ป้าเคย
ถ้าหิวแล้วก็
เคยที่มันทำงาน
ถ้าไปดูนู่นดูนี่ก็
เดี๋ยวให้แจ๊
นอนบนวัดในวัดนั่นแหละ
แล้วสมัยก่อนนี่งาน งานวัดนั้นถือว่าดังจัดเลยใช่
หมอรถเกิดมาไป
งานวัดโอ้ยแตะก่อน
บ้านอยู่มันนะ
ไม่มีคู่มีคนเดินไป เก็บคนละห้าสิบตังค์โอ้โห
อยู่เป็นหุ่นหุ่น
แพงจัด
มากมากจัดนะ
งานเข้าวัด
เงินห้าสิบตังค์ ไม่ยอมกินอะไรแล้ว ขอได้ดูหนังดู
พอได้
นั่นก็พอแล้วโอ้ดาว
ป้าบอกนี่เราปั่นมันได้
มีสามบาทในกระเป๋า
บอกที่ก่อนได้แล้ว
ที่นี่ไป
อันมันเป็น
ไปซื้อตั๋วซะห้าสิบตังค์
จะล่มแล้วมันล่มเลยเลยนะ
อืม
เหลือสิบสลึงเนี่ย
บ้านจะล่มเลยล่ม
นี่จะเอาอะไรดีเอาดีก็ว่ากันดิ ที่นี่ก็ แม่ค้าซื้อขนมไก่เหี้ย อย่างตัวกินแก้หิว ตอนนั้นนะ เอาติดกระเป๋าบาทนึง แต่ไปสักหกสลึงละ มันเหลือสิบสลึงว่าได้หกสลึงเหลือบาทนั่น ใส่กระเป๋า ทีนี้ก็ ไอ้หาเราถึงไปถึงบ้านเนี่ยแจ้งแล้ว ข้ามีห้าสิบตังค์ว่ะ แกมีห้าสิบเรียอะไรกัน คือเดากิน เดินกลับบ้าน
แล้วสมัยนั้นไปดูหนังจำได้ไหมหนังเรื่องอะไร
มันเรื่องอะไรนู้เผาถ่านตีก็ก็เพิ่งจะเห็นเนี่ย
ฮะ
เพิ่งจะเห็นวันแรก มันเผาถ่าน เอ้หาว่าก็ไม่หนัว ไม่เราเคยเผา นี่